ปาฏิหาริย์ พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม วัดป่าสาลวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พระญาณวิศิษฐ์ หรือพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ท่านนับเป็นพระคณาจารย์องค์แรก เป็นศิษย์เอกของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต องค์อรหันต์แห่งยุครัตนโกสินทร์ ผู้ซึ่งมรณภาพแล้ว อัฐิธาตุของท่านกลายเป็นพระธาตุไป และพระอาจารย์สิงห์ นับเป็นอาจารย์เพียงองค์เดียว ที่นำกองทัพธรรมออกเผยแพร่ไปจนทั่วทุกหนทุกแห่งของประเทศไทย ในขณะที่ท่านอาจารย์สิงห์ นำกองทัพธรรมออกเผยแพร่ ไปปักกลดอยู่ณศาลปู่ตา อำเภอมัญจคีรี จังหวัดขอนแก่น ในสมัยนั้น ชาวบ้านย่านนั้นต่างพากันนับถือภูตผีปีศาจ เมื่อท่านพาพระเณรไปยึดเอาศาลเจ้าแห่งนั้น เป็นที่พักผ่อนหลับนอนเพื่อพักบำเพ็ญเพียร แต่มนุษย์ใจบาปหยาบช้าพวกนี้ ก็หาละความพยายามที่จะขับไล่ไสส่งก็หาไม่ในมนุษย์ใจบาปพวกนี้ มีอยู่คนหนึ่งได้เลี้ยงช้างพรายไว้ สองถึงสาม เชือก มีอยู่เชือกหนึ่งกำลังตกมัน พวกเขาจึงคบคิดกัน ปล่อยช้างพรายตกมันเชือกนั้น เพื่อจะให้ไปฆ่าท่านและคณะ เมื่อช้างถูกปล่อย มันก็วิ่งเข้าใส่ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม และคณะทันที ส่วนท่านอาจารย์สิงห์เอง ท่านกลับไม่สะทกสะท้านต่อภัยที่จะมาถึง ท่านกลับนั่งสมาธิเฉยอยู่กับที่ แล้วแผ่เมตตาไปให้มัน เมื่อช้างวิ่งมาถึงตรงหน้าท่าน มันกลับยืนนิ่งกระพือหูไปมาสักครู่หนึ่ง แล้วก็หันหลังวิ่งกลับ ทะยานเข้าหาจอมปลวกบริเวณนั้น เอางาทิ่มแทงลงไปบนจอมปลวก ปรากฏว่า งาช้างเชือกนั้นหักคาจอมปลวก มันร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวด แล้วก็ผละวิ่งหนี รี่เข้าใส่พวกชาวบ้านทั้งสามคน ที่ปล่อยมันไปเพื่อให้ฆ่าพระ ผลปรากฏว่า คนทั้งสามถูกช้างเชือกนั้น เหยียบเสียบี้แบนถึงแก่ความตายในคืนวันนั้น อันทำให้ชาวมัญจคีรีในสมัยนั้นโจทย์ขานกันมาก ครั้นรุ่งเช้าขึ้นมาปรากฏว่า ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างพากันหาผ้าขาว ผ้าขาวม้านำมาปูลาดกับพื้น จากบริเวณที่ท่านพระอาจารย์สิงห์พัก เรื่อยไปจนถึงหมู่บ้าน เพื่อให้ท่านได้เดินออกบิณฑบาต โดยเขาเหล่านั้นต่างพากันนับถือในบุญญาธิการของท่าน นับตั้งแต่นั้นมาบุคคลเหล่านั้นก็พากันเลิกนับถือภูตผีปีศาจ หันเข้ามาเป็นพุทธมามกะกันทั้งหมู่บ้าน บางคนถึงกับนุ่งขาวห่มขาว ถือศีลติดตามไปรับใช้ท่าน เมื่อท่านอยู่บริเวณนั้นได้ไม่นาน ท่านก็ได้ออกธุดงค์ต่อมาทางบ้านไผ่ เมืองพล มุ่งเข้าเขตโคราช ครั้นมาถึงเขตป่าท้องที่อำเภอจักราช ท่านก็พาหมู่คณะปักกลดหาวิเวกทำความเพียร เพื่อโปรดญาติโยมต่อไป ในที่แห่งนี้เอง ท่านก็ได้พบกับพวกมนุษย์ใจบาปหยาบช้าอีก คือในตอนเช้าวันหนึ่ง ท่านได้พาหมู่คณะออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน เมื่อกลับมายังที่พัก ก่อนฉันได้เรียกพระเณรทั้งหมดมาประชุมพร้อมกัน แล้วท่านก็กล่าวให้ที่ประชุมทราบว่า ในเช้านี้ให้ทุกท่านงดฉันอาหารที่บิณฑบาตได้มาทั้งหมดเสีย เพราะอาหารที่ได้มานั้นล้วนมีแต่ยาพิษจากพวกมนุษย์ใจบาปที่ใส่ให้มาจนทั่วทุกองค์ทั้งนั้น เมื่อท่านกล่าวจบก็ขอให้นำอาหารนั้นๆไปเททิ้งเสีย ปรากฏว่าสุนัขที่กินเข้าไปดิ้นตายไปต่อหน้าต่อตาสองสามตัว ท่านอาจารย์สิงห์จึงสั่งให้เก็บอาหารเหล่านั้นไปฝังเสีย แล้วแผ่เมตตาไปให้สัตว์ที่เคราะห์ร้ายแทน พากันนั่งสมาธิอย่างหามรุ่งหามค่ำ โดยไม่คำนึงถึงความหิวโหย เพราะขาดอาหาร เมื่อมนุษย์ใจบาปซึ่งเป็นอันธพาล เป็นเสือร้ายของย่านนั้น เห็นว่าท่านอาจารย์สิงห์และคณะไม่มีใครได้รับอันตรายเลย เป็นเดือดเป็นแค้นมาก จึงได้แบกปืนออกมาจากหมู่บ้าน ตรงมาจะยิงท่านอาจารย์สิงห์และคณะ ครั้นมาถึงก็เล็งปืนใส่และเหนี่ยวไกยิงทันที ปรากฏว่ายิงเท่าไรก็ยิงไม่ออก ทำเอามันเหงื่อการแตก พลันทันใดก็เกิดพายุมาอย่างแรง พัดเอาต้นไม้น้อยใหญ่ล้มระเนระนาด ฝ่ายมือปืนอันธพาลเกิดความกลัว มันพยายามวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ทั้งทั้งที่ในตอนนั้นเป็นเวลากลางวัน หนีไปเท่าไรก็หนีไม่พ้น กลับเกิดมหัศจรรย์ มันพยายามวิ่งหนี คอเข้าไปขัดอยู่ในง่ามของต้นไม้ พยายามดิ้นเท่าไรก็ดิ้นไม่หลุด ร้อนถึงผู้ใหญ่บ้านรู้เรื่องเข้า ได้นำเรื่องไปแจ้งนายอำเภอจักราชในสมัยนั้น เมื่อนายอำเภอรู้เรื่องเข้า จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้รุดมาจับเสือร้ายคนนั้น ปรากฏว่าต้องช่วยกันเลื่อยเอาต้นไม้ที่งัดคออยู่ออกจากคอ อันธพาลมือปืนกลัวลานทีเดียว เมื่อจับตัวได้จึงนำไปหาท่านอาจารย์สิงห์ ท่านก็ได้สอนธรรมะให้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษต่างๆ แล้วก็ขอบิณฑบาตชีวิต และไถ่ถอนโทษมือปืนคนนั้นไว้จากนายอำเภอและตำรวจ เขาก็ถูกปล่อยตัวไปในที่สุด แต่กลับเป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์มาก เพราะในตอนนั้นทั้งที่เป็นหน้าแล้งไม่มีเค้าฝน เมื่อมือปืนเดินพ้นไปจากชายป่าจะเข้าหมู่บ้าน ถูกฟ้าผ่านอนตายทันที นับเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก เมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดออกไป ทำให้ชาวบ้านต่างพากันกลัวเกรงท่านพระอาจารย์สิงห์และคณะมาก ได้พากันไปฝากตัวเป็นศิษย์ ถือศีลปฏิบัติท่านทั้งหมู่บ้าน ดูราวกับว่าบริเวณป่าที่ท่านและคณะอยู่มีงานก็ไม่ปาน จากนั้นท่านก็ธุดงค์เรื่อยมายังตัวเมืองนครราชสีมา มาปักกลดอยู่ด้านหน้าสถานีรถไฟ และทำการสร้างวัดป่าสารวันขึ้น จนเจริญรุ่งเรืองตราบเท่าทุกวันนี้ ท่านอาจารย์สิงห์อยู่ที่แห่งใดได้ไม่นานนัก เมื่อมีผู้คนไปรบกวนท่านมาก ท่านก็พาหมู่คณะออกธุดงค์เดินทางต่อไป คงทิ้งให้พรรคพวกอยู่สอนญาติโยมแห่งละองค์สององค์เท่านั้น ท่านจึงได้ธุดงค์ข้ามดงพญาเย็นและเขาใหญ่ไปทางน้ำตกสาริกา นครนายกในสมัยนั้นยังเป็นดงดิบ เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ ปรากฏว่าบริเวณที่ท่านและคณะปักกลดอยู่ เป็นถ้ำของเสือแม่ลูกอ่อน และเสือโคร่งตัวผู้ร้ายมากสี่ห้าตัว ท่านอาศัยอยู่ในถ้ำกับมัน เมื่อออกจากถ้ำไปบิณฑบาต ห่างหมู่บ้านราว หกถึงเจ็ด กิโลเมตร เมื่อกลับมายังถ้ำ อาหารฉันเสร็จแล้ว เศษที่เหลือก็โยนให้เสือกิน บรรดาเสือเหล่านั้นมันเคารพ และกลัวเกรงท่านมาก เวลาท่านจะออกมาบิณฑบาตในหมู่บ้าน มันจะพากันเดินตามมาส่งท่านถึงชายป่า รอจนกระทั่งท่านกลับ มันจะคอยเดินตามเมื่อมันอยู่กับท่าน บรรดาแม่เสือพ่อเสือเหล่านั้นจะไม่ทำอันตรายใครเลย เวลาท่านฉันข้าว มันจะพากันหมอบอยู่ใกล้ๆ ราวกับพวกสุนัขที่เลี้ยงไว้ก็ไม่ปาน ท่านอยู่แถวสาริกาชั่วระยะเวลาหนึ่ง ก็ธุดงค์ต่อไปทางปราจีนบุรี พากันไปปักกลดอยู่แถวป่ามะม่วง ชายเมืองปราจีนบุรี ซึ่งสถานที่ตรงนี้ในปัจจุบันได้กลายเป็นวัดป่าทรงคุณ อันเป็นวัดถาวรไปแล้ว เมื่อท่านมาอยู่ตรงนี้ใหม่ๆ ก็ถูกนักเลงดีเอาปืนมายิงท่านอีก ทั้งนี้ก็เพื่อจะฆ่าท่านและคณะให้ตาย จะได้พ้นไปจากที่ตรงนั้นเสีย ปรากฏว่า ขณะมือปืนยิงท่านนั้น ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ออก พลันทันใดก็เกิดพายุมาอย่างแรง ต้นไม้ล้มระเนระนาด ทำให้มือปืนคนนั้นเกิดการหวาดกลัวในอิทธิฤทธิ์ของท่าน มันพยายามวิ่งหนีก็หนีไม่พ้น วนเวียนหลงอยู่ในป่านั้นจวบกระทั่งรุ่งเช้าจึงหนีเข้าบ้านถูก ขณะที่มือปืนกำลังเดินขึ้นบ้าน ท่านอาจารย์สิงห์และคณะก็พากันออกบิณฑบาตไปยืนอยู่หน้าบ้านมือปืนพอดี ทำให้มือปืนตกใจกลัวท่านมาก จะก้าวขาเดินก็เดินไม่ออก ถึงกับทรุดตัวนั่งลง พนมมือ ปากก็ร้องบอกท่านว่า กลัวแล้ว กลัวแล้ว จะไม่คิดทำบาปอีก ท่านอาจารย์สิงห์จึงได้สั่งสอนให้รู้จักผิดชอบ และรับธรรมะทั้งหลายอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง จนมือปืนใจอ่อน พาลูกเมียไปฝากตัวเป็นศิษย์อุปถากท่าน จนบั้นปลายแห่งชีวิต เมื่อท่านอยู่ที่วัดป่ามะม่วง หรือวัดป่าทรงคุณนี้เอง ท่านทนรบเร้าจากลูกศิษย์ลูกหาไม่ไหว ท่านจึงได้สร้างผ้ายันกันพยันตรายออกแจกจ่ายแก่ลูกศิษย์ พร้อมกับเหรียญรูปเหมือนของท่าน ทำด้วยโลหะทองเหลือง พร้อมกันนี้ก็ได้สร้างพระเครื่องทุ่งเศรษฐีเนื้อมันปู ออกแจกจ่ายแก่ศิษย์อีกพิมพ์หนึ่ง ปรากฏว่าของทั้งสามสิ่งของท่านนั้นขลังมาก มีเมตตามหานิยมสูง ปืนยิงไม่ออก แคล้วคลาดจากภัยพยันตรายต่างๆได้เป็นเยี่ยม เมื่อท่านมรณภาพลงปรากฏว่า ในปัจจุบันนี้ที่ธุดงคสถาน น้ำตกโกรกกระอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ได้นำพิมพ์ผ้ายันของท่าน และเหรียญท่านมาสร้างขึ้นใหม่ พร้อมกับเหรียญสามพระอาจารย์ มีพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์เสา และพระอาจารย์สิงห์ รวมอยู่ในเหรียญเดียวกัน ปลุกเสกโดยพระคณะกรรมฐาน ศิษย์ของท่านอาจารย์สิงห์ล้วนๆ เหรียญรุ่นนี้มีอิทธิปาฏิหาริย์มาก ปาฏิหาริย์พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม วัดป่าสาลวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา